แล้วก็ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเรามากันที่อีกหนึ่งประเด็นละกันนะคะ ไปที่ดาราสาวคนนี้บ้างค่ะโบวี่ อัฐมานะคะ ที่มีคนโพสต์ บอกว่ามีคนเมาส์กันว่าที่โพสต์ขายกระเป๋าแบรนด์เนมผ่าน ไอ จี ส่วนตัวนะคะ หลายคนก็เลยเมาส์ว่า เอ๊ะโบวี่จะมีปัญหาด้านการเงินหรือเปล่าค่ะ ซึ่งทีมข่าว EFM on ที วี ของเราไม่รอช้านะคะ ได้ติดต่อขอสัมภาษณ์โบวี่ถึงเรื่องนี้ด้วย เจ้าตัวเนี่ยไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ค่ะ
ก็มีเพียงแฟนหนุ่มนะครับ อย่างคุณโอม อิทธิศักดิ์ครับ ออกมายอมรับแทนแฟนสาวบอกว่าได้มีการโพสต์ประกาศขายกระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยจริงๆ เพราะกระเป๋าเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็ไม่มีความจำเป็นสักเท่าไหร่ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ใช้แบรนด์ไทยซะส่วนใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องที่หลายคนบอกว่าโบวี่มีปัญหาการเงินนั้นเนี่ยก็มีบ้างแต่ไม่ได้ถึงขนาดนั้น แต่ก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้ต้องใช้เงินจำนวนมาก แล้วก็อยากเรื่องนี้เนี่ยอยากให้โบวี่เนี่ยมาตอบเองดีกว่า
โดยตอนที่โทรไปสอบถามโบวี่นะคะ เจ้าตัวก็มีการบอกหลังไมค์มาค่ะ บอกว่าต้องใช้เงินจำนวนมาก เพื่อเอามาจ่ายบ้านที่กำลังสร้างค่ะ เพราะว่าบานปลายจาก สิบ ล้านเนี่ยตอนจนตอนนี้คือ สี่สิบ ล้านแล้ว แล้วก็ยังไม่เสร็จเลยด้วย
อืม
ถูกต้อง
อืมเข้าใจเลยคนทำบ้าน
อืม ใช
คือละจริ่ง
ทำไมทำไมดูอินมาก
จริงๆบ้านเท่ากับบานค่ะ
บ้านอ่ะ บ้านที่ถูกต้องนะ
อ่า
จริงๆ
มักจะต้องตัดไม้โทออก
ใช่
อ่า
คือบาน
บ้านเท่ากับบาน
บาน
บานปลายไปเรื่อยเลยจ้ะ
สมมุติเราตั้งงบไว้ที่ ห้า ล้าน
อ่า
มันจะกลายเป็น สิบ ล้านทันที
ถูก
แล้วเป็นสิบล้านที่แบบ
ไม่รู้เพราะอะไร
เอ๊ะทำไมแป๊บเดียวเอง
ใช
ใช่
่
ล่ะอย่างเงี้ย
แล้วก็ต้องมีการ move เวลาออกไปเรื่อยๆ ไม่มีกำหนดที่แน่นอน
ถูก ถูกฉันสามปีแล้วยังไม่ได้ย้ายบ้านเลยนะ
เออ
อืม แต่ประเด็นเรื่องของการขายกระเป๋าแบรนด์เนม
อืม
ค่ะ
ขายสมบัติส่วนตัวของตัวเองอะไรแบบเนี้ย
อืม
อยากให้ถามทางนี้
ทำไมคะ
คุณขายบ่อยไหมเอาจริง
เออการขายสมบัติส่วนตัว
บ่อยไม่ไม่เรารู้สึกว่าอันนี้
เราก็ขายบ่อย
อืม
มันเป็นเรื่องของผู้หญิงก็คือสินค้าแฟชั่นน่ะ
ถ
ค่ะ
เดี๋ยวมันมาแล้วมันก็
ูก ใช
ใช
ไป อันไหน่ที่มันใกล้จะเชย
่
เรารู้แล้วว่าโอเคเทรนด์เดี๋ยวมันมาเทรนด์ใหม่แล้ว
เออ
เวลาอยากจะได้กระเป๋าใบใหม่
อืม
เราต้องขายใบเก่า อันนี้
ถูก
เออ
เป็นการใช้ของแบรนด์เนมที่ถูกต้อง
ใช
เออ
เพราะว่าไม่งั้นเราจะกลายเป็นบานปลายนะคะ
่
เออไม่
ถูก
สมมติ
แล้วก็ถ้าเกิดคิดอีกทางหนึ่งอะผู้หญิงอะบางทีอะซื้อในยุคนั้นแล้วเก็บ
ใช
ใช่
เก็บเสร็จแล้วมาเก็งกำไรแล้วขายต่อได้นะ
่
มันก็เป็นอีกทาง
อ่ะง่ายๆ
จริงบาง
หนึ่ง
อ่ะอย่างกระเป๋าบาง
ยี่ห้อเก็งกำไรได้เลย
ใช
ยี่ห้อ
่
นะ
ที่มันแพงมากๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราซื้อมาใช่ป่ะ แล้วเราขายต่อบางคนน่ะ ถ้าเกิดมันเป็นหนังที่มันเป็น limited อ่ะมันได้กำไร
อืมใช
ใช่
หรือ่ขายได้ราคาเท่ากับตอนที่เราซื้อมา
ถูก
อืม
มันคุ้มจะตายเหมือนเราใช้กระเป๋าฟรีๆ
เออ บางใบอะไม่แทบจะไม่ต้อง
ใช่
เนาะ
ถูก
อะอย่างบาง
เออ
ต้อง
ใบสมมติว่าถ้าตัดสินใจขายเนี่ย บางใบที่เรามีอยู่เนี่ย เราก็ขายได้เท่ากับราคาที่ซื้อ
ใช
เออ หรืออย่างบางที
่
เออ
มันเยอะมากเงี้ย เราก็อยากแบบเขาเรียกว่าเป็นการแบบระบายออกเนอะเหมือน
ใช
อืม
เสื้อผ้าผู้หญิงอะอะไรที่เป็น
่
เสียดายอะ
แฟชั่นอะไรที่มันมาบางทีเราเก็บไม่ไหวเราก็เออ
ก็โละซะ
อืม
ขายต่อดีกว่าออกมาเป็นมูลค่าเงินได้
อืม
คือเราอะกลับรู้สึกว่าเป็นวิธีการ
ด้วย
ใช้เงินเป็น
ใช
บริหารจัด่การในการ
ถูกต้อง
อืม
ซื้อของที่ดีด้วยนะ
อืม
ถูก
อ่ะก็อยากได้ใบใหม่อยากได้อันใหม่อยากต้องใช้เงินเข้าของที่เรามีที่เราเก็บไว้ก็เอาก็มาเทรดกันขายกัน
เออมาขายก่อนเทรด
ใช
อะไรอย่างนี้ไงอืมนะครับ
่อืม
ค่ะ
ค่ะ